อ้าวพี่บอย
อ้าวสวัสดีครับแนท
สวัสดีครับวันนี้เอาเบาะรถมาทำอะครับที่นัดไว้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวให้น้องเข้ามาตรวจเช็ครับรถแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป confirm เรื่องสีเรื่องด้ายอะไรต่างๆในออฟฟิศก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่าไปครับ เอาแนทดูได้ครับปลอกที่เย็บสำเร็จรูปแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับผม
อืมโอ้ แจ่มเลยครับพี่
เออ สีหนังสีด้าย สีเบาะโอเค confirm ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
อืม
เออพี่บอยครับเห็น
ครับ
คนงานเยอะจังเลยครับผมอยากจะขอดูโรงงานได้ไหมครับผมอยากจะ ขอดูโรงงานได้ไหมครับ
อืมได้ได้ได้มาเป็นกรณีพิเศษเลยเดี๋ยวผมพาชมโรงงานแต่ละแผนกเลยครับ
โอ้โห ดีเลยครับ
อ่าน่ะเชิญเลยครับ หลังจากเราได้ pattern มาแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการวาดเป็นลักษณะนี้
ไม่ใช่
ฮะเราจะวาดเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ในแต่ละคันเนี่ยครับจะมี
โหนี่
pattern อยู่เยอะมาก
อันนี้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
โหเยอะมากพอสมควรเลยฮะในในแต่ละคันนี่
อ่ะอันนี้พี่บอยครับอันนี้เป็นหนังอะไรนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นหนังเทียมนะครับผม
หนังเทียมใช่ไหมครับ
จะดูง่ายๆในด้านหลังก็จะเป็นสังเคราะห์ขึ้นมาลักษณะนี้คล้ายๆผ้า
โอ้
นะครับ
เออแล้วหนังแท้เป็นยังไงครับ
หนังแท้มันก็จะเป็นตัวเดี๋ยวเราจะไปดูตัวนู้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราไปดูขั้นตอนในการวาดก่อนดีกว่าแล้วก็ตัด หลังจากที่เราวาดมาแล้วเนี่ยครับมันจะอยู่ในขั้นตอนตัดแล้วก็จะตัดเป็นชิ้นตาม pattern ที่เราวาดเมื่อสักครู่นี้
ครับเฮ้ยทำไมอันนี้แบบไม่เหมือนหนังตัวอื่นเลยครับ
เอ่อตัวนี้จะเป็นหนังลาย Kevlar ครับผม
โอ้เทสลาที่แบบช่วงนี้กำลังฮิตเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้กำลังฮิตมากนะครับ
โอ้โหเห็นแล้วผมนี่อยากได้เลย
<laughs> ได้เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหนังแท้ดีกว่าอ่าที่ตะกี้อยากดูไป
ได้
อ่ะเนี่ยหนังแท้ครับ จะเป็นลักษณะนี้
ผิวสัมผัสไม่เหมือนหนังเทียมเลยนะ
ผิวสัมผัสจะดีกว่าใช่ครับด้านหลังก็จะเป็นขุย
โอ้โห
อ่าเราจะดูง่ายนิดนึง แต่ถ้าเวลาประกอบในรถยนต์อาจจะดูยากนิดนึงครับ ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนังแท้กับหนังเทียมเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกันมาก
อืมครับ โหอันนี้ก็ น่าจะ ชำนาญเลยใช่ไหมครับ
ชำนาญใช่อันนี้เขาไล่หาแผลถ้าตรงไหนมีแผลเราก็จะเลี่ยงหลบไม่ให้เจอ
อ๋อเขาจะใช้ มือเพื่อที่จะหาแผลใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต้องดึงให้ตึงฮะเราจะเห็นแผล ถ้าส่วนพวกนั้นน่ะเราจะใช้ไม่ได้
แล้ว แล้ว
จากขั้นตอนอันนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะไป ไปเนา วางฟองน้ำแล้วก็เนา หลังจากว่าตัดเรียบร้อยเนี่ยเราจะมาวางฟองน้ำอีกทีหนึ่งวางฟองน้ำเนี่ยคือตัดให้ตัวฟองน้ำเนี่ยใกล้เคียงกับตัว pattern ที่เราวาดมา
อ๋ออันนี้คือตั้งแต่วัดจากขั้นตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับที่เราวาดตัดมา ถึงขั้นตอนนี้เราก็จะมาวางฟองน้ำ
อืม
ก็คือจะตัดฟองน้ำเนี่ยฮะ
ครับ
ให้ใกล้เคียงกับตัวตัว pattern ของเรา
โอ้มีหลายชิ้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ทำยากไหมครับตัดฟองน้ำ
เอ่อตรงนี้ขั้นตอนนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะว่าเราตัดให้ เอ่อใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัว pattern เรานิดนึง
ครับ
เพื่อเวลาเย็บเนี่ยฮะมันจะได้เย็บง่ายกว่า มาดูขั้นตอนการเย็บกันได้ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการเนานะครับก็คือจะเราจะเย็บตัว pattern เราเนี่ยเข้ากับฟองน้ำ
ครับ
เวลาเรานั่งสัมผัสต่างๆเนี่ยมันจะได้ความ soft ขึ้น
อันนี้เราใช้ได้ สองสีเลยครับ
เอออันนี้มันขึ้นอยู่กับ เอ่อลูกค้าที่สั่งด้วยครับว่าต้องการเป็นด้ายสีอะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำเป็นด้ายสีเดียวกับตัวตัวหนังสีสีหนังของเรา
อย่างอันนี้คือเป็นสีเทา ใช่ไหมครับบอก
ใช่ครับ
ได้ก็เลยเป็นสีเทา
ใช่ครับถูกต้องครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันต่อดีกว่า หลังจากที่เราเนาลงมาเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะมา เย็บประกอบเป็นตัว
โอ
นะครั้บจะประกอบเป็นชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันก็จะประกอบเป็นหนึ่งตัว
แล้วอันนี้คือพอเย็บ ประกอบแล้วก็มาประกอบกันอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับต้องใช้พนักงานที่มีฝีมือนิดนึง
แสดงว่าคนนี้นี่ professional ด้านการเย็บเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหแน่นอนเลยครับพนักงานของเราเนี่ย ดูจากการเย็บนะครับ ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ความชำนาญเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีเกือบทุกคนนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับ
เป็นส่วนหนึ่ง
เริ่มหิวน้ำยังนะเราไปนั่งรอที่ห้องรับรองกันดีกว่า
ครับ
อ่าได้ครับ